ครับ วันนี้ก็มาเที่ยว อุทยานแห่งชาติเมืองเก่าครับ นี่นะครับ ข้างล่างผมมีแต่ป่า ส่วนอุทยานแห่งชาติอยู่ฝั่งนู้น มาครับเมืองเก่านะครับเมืองเก่าสุโขทัย เข้าไปดูข้างในกัน ว่าจะสวยแค่ไหน เด้องามบ่เด้อเข้าไปเบิ่งข้างใน นี้มากับครอบครัว นะครับนี่มากับครอบครัว บรรยากาศยามเย็น ประมาณห้าโมงกว่าๆ กว้างขวางครับใหญ่ครับ แต่ว่างี้ นี่ครับหนุ่มรูปหล่ออันนี้มาด้วย นี่นะครับเมืองเก่าของแท้แน่นอนประวัติศาสตร์สุโขทัย
หนูอยากไปดู
แต่เราต้องหาทางเข้าก่อน
<laughs>
ทางเข้าทางไหนทางนี้เปล่า
ทางนี้หรือเปล่า
ทางนี้มั้งเนี่ย นี่มีสะพานข้ามอยู่เนี่ย
เห็นคนเข้าไปในนั้นแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง เขาขับเป็นด้วย
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีนี่ครับ พระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับ สวยนะครับ อันนี้อันนี้ข้างในนะครับ
ข้างในเลย
ข้างในฝั่งขวานะครับ ของอุทยานนะครับ
ขอดูหน่อย
นี่นะครับตะวันใกล้ตกดินดินแล้วครับผม ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ นี่ครับประมาณหกโมงเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่นะครับเข้ามาในซอกนะครับ เข้ามาในซอกของอุทยานนะครับ นี่นะครับทิวทัศน์โอ้สวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็ ทยอยกันกลับแล้วครับ พอมันเริ่มเย็นแล้วครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่สวยงามครับเอาฝากเพื่อนๆนะครับ ประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับเมืองเก่า ก็กำลังเดินเข้ามาข้างในนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโอ้สวยครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามนะครับดูครับโอ้ อันนี้ประมาณน่าจะใกล้จะหกโมงแล้วครับ ก็นี้ ช่วง สงกรานต์นะครับวันที่สิบสี่เมษายน นะครับ นี่นะครับบรรยากาศเมืองเก่าสุโขทัยครับรอบๆนะครับ นี่นะครับ พามาชมนะครับ เมืองเก่าสุโขทัย ว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้
พอเขามีทางให้เดินพ่อก็ไม่เดินเนาะ
สวยนะครับ อ่านะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ สุโขทัยนะครับ เมืองเก่า ไงก็ต้องลากันไปก่อนเด้อครับ
บายบุย
ไว้แค่นี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ